สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ บ่อยากมาฮอดหน้าแล้วครับ มื้อนี้คือสิเอาต้นขี้เหล็กจากบ้านนะครับ เบี้ยมัน เอามาปลูก เพื่อที่สิ กันหญ้า หญ้าอิหยังบุแข็งๆนะครับ คือจั่งคูสาหน่วยนั่น มันเป็นหญ้าอิหยังบุมันดิขึ้นแล้วมันหก มันสูง บัดนี้ยามแล้ง มันก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ไฟไหม้ไม้ไก่มันก็ลุกบึมๆๆเลยครับ บางคนก็มาเผา มันก็ไหม้ ผมว่าสิเอายางนามาปลูก แต่ว่า ย้านเขาเจ้ามาจูดมาหยังอะนะ ย้านมันไหม้ เชื้อเห็ดที่สิเอามานำยางนา แล้วต้นขี้เหล็กมาปลูกคลุมคลุมหญ้าไว้ก่อน ให้บ่ให้หญ้ามีหญ้าเกิดนะครับ นี่เอาเบี้ยมาแล้วครับ นี่ ใส่กะละมังมาเลย เบี้ยขี้เหล็กกับต้นคูนสองต้น เดี๋ยวมาคลุมหญ้าไว้ บ่ให้มีหญ้าเกิดหลาย หญ้าซุ่มหญ้าไว้มันบ่เป็นหยังเด้อแต่ว่าถ้าเป็นหญ้าแบบ คือจั่งคูสาหน่อยพุ่น หญ้าอิหยังบุ หญ้า ป้องแข็งๆอะครับ ขึ้นแป๊บเดียวสูงหก ย้านมาขึ้นคูสานี่เดี๋ยวเอา ยางนามาปลูกมันสิ ไฟไหม้นี่ผมลงไปแล้วต้นนี้ขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี่ ศึกษามา มัน กันวัชพืชเนาะป้องกันวัชพืช คุ้มวัชพืช คุ้มปลวก คุ้มมดกับบ่ก็ได้นะครับพี่น้อง ปลวกสิบ่มี สังเกตหม้องผมปลูกต้นขี้เหล็กสิบ่มีมดมีปลวกเลยครับ ใบขี้เหล็กนี่เขาไปตำใส่ใบหยังใบ บักเขียบบ่เออ แล้วก็พ่นไล่ปลวกไล่มดได้นะครับ บัดนี้ผมก็เลยมาสังเกต หม้องผมปลูกต้นขี้เหล็กบ่มีปลวกบ่มีมดเลย ขนาดใบไม้ทับถมกันอย่างดีนะครับ แต่บ่มีปลวกมีมดพอโตบ่เห็นเลย เสี่ยวหยังมาลงนะผักตบบ่ ตัวผักบุ้งมันเริ่มขยายมาแล้ว มันมาจากหน้าครับผักบุ้ง ผักตบแหละ ให้ป่ามันสน เอาผักตบไปลงอยู่สระหน่วยนั่น ย้อมหนึ่งนี่แหละบ่รู้ว่าเกิดบ่บ่ทันย่างไปดนแล้ว แล้วสิย่างไปมื้อนี้แหละครับเอาผักตบมาลงแล้วปลูกขี้เหล็กก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับ ถ้าเบิ่งเด้อ มดหลายๆตอนนี้ครับถ้าเบิ่งขี้เหล็กใหญ่มันสิมีมดบ่ มันสิแม่นคือคำ ผมว่าบ่ ที่ศึกษามานะครับมึงถ้าเบิ่งมดแดงดินหลายๆนี่ ขอให้ต้นที่เกิด เป็นพุ่มขึ้นมา แล้วเราสิมาเบิ่งผลว่า มดสิย้านบ่ นี่มดเป็นสายเลยครับ เต็มเลยมดแดงดิน ปลูกไว้ริมๆ คุ้มหญ้าก่อน ฟังผลปลูกไว้สองต้น อุ้ยถ้าผลบ่ได้ปลูก หมดก่อนเดี๋ยวจะเอามาใหม่ คุ้มหญ้าก่อน เกิดบ่เกิดก็บ่ยังครับ มันน่าสิเกิดละจากต้นสองต้นเนาะปลูกหลายต้นปานนี้ นี่เป็นเบี้ยๆเลยครับ ใบกำลังแตกออกจากเม็ด <coughs> นี่ต้นนึง ปลูก หลายๆไปรถ เกิดขึ้นมาใหญ่ขั้นเฮาว่ามันบ่ เหมาะ เฮาก็ตัดออกก็ได้ครับ บ่แม่นต้นไม้ที่สิต้องเสียดายมันมีหลาย ขี้เหล็กนะครับ ถ้าว่ามันกรีดมันยังก็ตัดออกก็ได้บ่ยากครับคอยมันเกิดคุ้มหญ้าไปก่อน นี่ โอ้ยคูสะใหม่จักอิหยังตัวอิหยังเดินมาปลูกนี่ ตึกตะไคร้ อันนี้ต้นคูน เอาปลูกไว้ต้นหนึ่ง ให้มันขำมันคูน <coughs> เรียบร้อยครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งผักตบ สาหน่อยพุ่น อีถ้ามันเกิดได้สิแบ่งมาจักหน่อย อุ้ยผักบุ้งมันถึกน้ำถึกฝนจ้ะ ยอด เงาเลิกซื้อเลิกสร้างก็ ไปไปสาหน่อยพุ่นครับ โอ้เขาปีนี้บ่ต้องห่วงครับพอดี ห้าโมงสามบ่มีเลยบัดนี้ พอดีเป๊ะน้ำก็มา พอดีท่วมหญ้าพอดีครับ นี่อันที่ว่าหญ้ามันเก่งเอ้ามันคือบ่ยานต้นขี้เหล็กบัดนี้ คือมันบ่เป็นภูมิมันเลย บ่ยาน <laughs> มันเกิดแซ่บต้นขี้เหล็กเสียอยู่ มันก็สิ ทึกทรหดแต่หญ้าแม่นกันนี่ อืมบัดนี้ สู้มันได้บ่เนาะ เอาลองมาก่อนครับ หญ้าคืออึด <laughs> อึดถึกทน เฮ้ยพอดีครับเขา เครื่องหวานเนี่ยครับ คนแบกเครื่องไหม หวานเขา พอสามแล้วนี่ แต่ว่ามันมีหม่องสามครับมันพอดีไปเบิดเอารถ อู้นกนกแต้วแวด นกอย่างบุญ โอ้โอ้เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าตัวนี้ เอาเกี่ยวรถ ปุ่น มันกินอยู่บ่หึงัว <coughs> ดีผู้ใดมาหาก่อไฟผม เอาขึ้นลำหนึ่งละ มีหน่ออยู่บ่ หน่อเดียวนี่ติ มันลมพันหักหรือว่าอย่างไรมันคนมาตัด โอ้ยผักตบเอามาถิ่มไว้บ่เกิดโอ้นั่นดิ อ่า เสียวยอมนั่นละไป เดี๋ยวผักตบ จักยอมหนึ่งไปไว้สาหน่วยบุญนำครับ บัวก็เหลือครับบัวก็เกิดแล้วนะ ผักกะเสียดน้ำก็เต็มคือเก่าแหละ อันเอาขึ้นอย่างยากโอ้เข้าทางนี้ก็ บ่มีหม่องสามคือเก่าครับป๊าดหวานได้พอดีพอเหมาะครับ หวานแล้วก็ฝนเพิ่มๆจักหน่อยเกิดพอดีเลยว่ามัน มันฝนตกน้ำท่วมนะ บัดนี้พอมันเกิดแล้วน้ำมาพอดีพอดีจะมันพอดี เหมาะเจาะคักปีนี้ อุ้ย บ่ได้สามเลยครับ ต้องไปถามพ่อละผู้ใดเป็นคนหว่านคือฝีมือดีเด้ <laughs> คือมันทีคือกับปลูกหลายบ่กับบ่ทีได้ล่ะ กับพอดีเลยล่ะครับ อืม เครื่องหว่าน แก้ว แต่ว่าปีนี้มันสิ หายบ่เขานกนะครับผมเปลี่ยนข้าวปลูกซื้อข้าวปลูกไป สามพัน กว่าบาท ลองเบิ่ง แต่ว่าพอเราเฮ็ดสูตรอันนั้นหว่านหน้าตมบ่เราว่าเขานก แต่บ่รู้ว่าเราเปลี่ยนข้าวปลูกบ่เดี๋ยว สิพิสูจน์กันยามเขาถอก ระหว่างพ่อเราเฮ็ดแบบหน้าตมเพื่อกำจัดข้าวนก กับผมที่เปลี่ยนข้าวปลูก อันใดมันสิ แม่นสาเหตุกว่ากันเอาถ้าเบิ่งครับ เอาผักตบก่อนไป พอละ หลายเติบแล้วไปเอาไปโยนลงสระ หน่วยนั้นกัน ไปกระจายสินค้าไปเลยครับ มุมใด ก็มันก็ไหลโฮมกันคือเก่าแหละ พอลมมามันก็ ลอยน้ำไปน้ำลม เอาเอาไงหลัง ไงทองไงใส่ ฮึบ เดี๋ยวบุบลงดิ อืม อืม กระจาย ฮึบ อ๋อ มันก็สิมาอยู่มุมนี่แหละลมพัดมาทางนี้ครับ กระจายไป ไปมุมนั้นนะ ผมเอามาถิ่มลงแล้วล่ะรอบนึงแต่สามันน้ำหน่อยๆครับตอนดินมันบ่ทันพังตอนนี้ดินพังลงมัน ดินกบมันเบิด เรียบร้อย จ่ายไป แล้วมันก็เป็นระเบียบเองมันครับ <laughs> ก็จังมีลูกปลานี่แหละครับ หัวเต็มเลย ปลาซิวติ นี่ดิ ปลาอีหยังตาใหญ่ๆ มีลูกปลาอีหลี นี่หัวเต็มเลยครับ ซูมผมบ่เห็น นี่เลย เล่นให้เห็น มีลูกปลาอีหลี ปลาซิวป่ะ นี่เต็มเลยครับ โอ้เริ่มมีปลาแล้วพี่น้องเอ้ยพูดนะ บ่อนเต็มเลย ปลาซิวเหรอคือ มันมาจากไหนเว้ย บืนมาไข่ว่าแม่มัน อ่ะครับผมเสร็จสับเรียบร้อยภารกิจมื้อนี้ไปเอาผักตบมาใส่ สาหน่อยนี่แล้วก็ปลูกผักขี้เหล็กโอ้ยต้นขี้เหล็กนะครับเบี้ยผักขี้เหล็ก เอามาคุ้มหญ้าเดี๋ยวผลบ่บู้นี่ โอเคเจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ